สวัสดีครับ Moonjun Farm นะครับ วันนี้มาดูอาการ หลอด LED มันไม่ติดนะครับหนึ่งแถบ แถบนี้นะครับ ทั้งแถบเลย ทุกดวงติดหมดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตรวจสอบกันดูครับ ตอนแรกก็ใช้ทินเนอร์นะฮะ เอา syringe ดูดขึ้นมาแล้วก็หยอดขอบกระจกนะครับ เพื่อให้ไปกัดตัวซิลิโคนที่เขา ติดแผ่นกระจกไว้นะครับ ผมไม่ได้เทไปเลยนะครับ เทไปเลยมันจะเปลืองทินเนอร์มากครับ ก็หยอดเอา ประหยัดไปเยอะครับ ก็อัดไปตรงขอบระหว่างกระจกกับตัวกรอบนะครับ หยอดให้ครบทั้ง4ด้านนะฮะ ค่อยๆไล่ไปครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ5นาที10นาที จากนั้นผมใช้ตัวดูดกระจกนะครับ อันนี้ซื้อมาเอาไว้ถอดโคมโดยเฉพาะนะครับ มันใช้แล้วมันสะดวกดี ใช้เกียงนะครับ แตะขอบ แล้วก็มือก็ดึงที่ดึงกระจกเลยนะครับ ดึงช่วย จะออกง่าย อีกมือหนึ่งงัดอีกมือหนึ่งดึงนะครับ ช่วยกัน ครับขยับไป มันจะมีอยู่ ช่วงหนึ่งที่มันงัดออกเลยนะครับก็ออกแล้วง่ายๆก็หลุดออกมาแล้วนะฮะ จากนั้นมา ดู ตัวหลอดนะครับ มีน็อตอยู่4ตัวนะครับ แต่โคมนี้ก็ใส่มา3ตัว มาทำการถอดน็อตออกก่อนนะครับ เป็นน็อตเล็กๆยึดแผงไว้กับตัวโคมนะครับ นี่ตัวโคมก็ออกมาแล้วนะฮะ รุ่นนี้มีแบตแค่ก้อนเดียวนะครับ ถ้าให้ดีก็เพิ่มแบตไปอีก2ก้อนน่าจะดีกว่า ดูอาการอีกทีนะฮะ1แถบด้านบน ยกชุดเลยไม่ติดเลย มิเตอร์ลอง วัดไฟดูนะครับ สังเกตที่มิเตอร์นะครับ ไฟมาแค่1โวลต์นะครับมันแปลกๆส่วนดวงที่ติดมา 2.6 นะฮะ ประมาณ 2.5 2.6 โวลต์นะครับที่หลอดติดนะฮะ ส่วนตัวที่ไม่ติดมีไม่ถึง1โวลต์ก็มีครับแล้วก็มีประมาณ1โวลต์ วัดตัวริมให้ดูนะ มี 0.1 1.0 ประมาณนี้นะ มันน่าจะขาดครับหมายถึงว่าตัวบาร์ โคมใหม่ๆก็ไม่น่าเป็นนะ ผมก็ลองทำการใช้คัตเตอร์นะครับขูดตัว ทองแดงนะครับ ให้เห็นตัวทองแดง ที่เป็นบาร์ไฟวิ่ง ยาวไปทั้งแผงนะฮะ ก็จะเคลือบสีไว้นะครับ เราจะวัดไฟไม่ได้ เอาคัตเตอร์ค่อยๆขูดไป นั้นทำการวัดไฟดูนะครับ ตัวไม่ติดไม่มีโวลต์นะครับมีอยู่1จุดกว่า0จุด นะครับ วัดเทียบกับตัว ขั้ว B นะครับแบตรถ นะอันนี้มี3โวลต์พอข้ามไป มี1โวลต์นะครับ นี่ก็ชัดแล้วครับว่าบาร์มันขาดนะครับ นี้ให้ดูวิธีการไล่เช็คนะครับต้องค่อยๆเช็คไป ตัวดวงมันไม่ขาดนะครับตัวเม็ด LED มันเป็นที่ชุดบาร์นะครับก็ทำการ คัตเตอร์ขูดออกครับให้เห็นบาร์ สันนิษฐานว่าบาร์มันขาดครับอันนี้ก็เอาสายไฟมาจิ้มดูให้ข้ามมา ก็ติดนะครับปกติก็ชัดครับว่าบาร์มันขาดด้านล่างนะครับด้านใน วิธีการก็เนี่ยแหละครับง่ายๆเอาสายไฟบัดกรีใส่เข้าไปเลยเนี่ยลองมาให้ดูเนี่ยมันขาดนะครับมันไม่ถึงกัน นี้ถึงกันข้ามไปไม่ถึงกัน วิธีแก้ของผมก็เอาอย่างนี้แหละครับ คือไล่ตะกั่วลงบาร์แล้วก็เอาสายไฟข้ามบาร์มาเลย ต่อไฟข้ามมาเลยครับ เจอแต่ละแผงก็อาการไม่เหมือนกันนะครับต้องอาศัยทำความเข้าใจ ว่าระบบมันทำงานแบบไหนนะ บัดกรีสายไฟนะครับ อันนี้ผมจะไล่ตะกั่วไว้ก่อนครับมันจะบัดกรีง่าย ทีนี้ก็ติดตรงแผงทองแดงนะครับ ตรงบาร์ทองแดงก็ข้ามมาอีกฝั่งนึงเลย ก็คือเชื่อมต่อจุดที่มันขาดแทนนะครับโดยให้ไฟมันวิ่งผ่านสายไฟแทน ครับประมาณนี้ ก็ติดทุกดวงนะครับแบบนี้ วิธีการตรวจเช็คนะครับต้องลองไล่ดู งั้นก็ไม่มีอะไรครับก็ประกอบกับ วางแผงใส่นะครับแล้วก็ขันน็อตยึด แผงกระโคมนะครับ3ตัว มีน็อตเหลืออีกตัวครับก็เลยหามาใส่ได้ พอดีก็เลยใส่ไป4ตัว ตรงวาง กรอบพลาสติกก็พยายามให้สายไฟมันอยู่ข้างในนะครับ ไม่ให้มันเห็น ตัวสายไฟที่เราต่อไว้ ก็เลยวาง จากนั้นเคลียร์ซิลิโคนของเก่าออกนะครับใช้คัตเตอร์ครับรูด ออกจากแผงกระจกนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกมันจะนูนๆต่ำๆนะครับตอนติดเข้าไป ทำให้มันเรียบจากนั้นก็ยิงซิลิโคนใส่นะครับ ก็ไล่ไปให้ครบนะครับ 4ด้าน งั้นก็ทำการวางแผ่นกระจกลงโคมนะครับ ใครจะยิงตรงโคมก็ได้ครับพอดีนี้ผม ขูดแล้วก็ ยิงที่ตัวแผ่นไปเลย แล้วก็กด ให้สนิทนะ เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนี้ก็รอให้แห้งครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ มาอันนี้แถมให้อีกหนึ่งโคมนะครับอาการของโคมนี้ นี่ฮะ หนึ่งแถบ มันแปลกๆครับบาร์น่าจะขาด สังเกตดูตรงนี้นะฮะ ต้องสงสัยไว้ก่อน โคมใหม่ๆไม่น่าเป็นครับ มันเป็นได้ยังไงก็ไม่รู้ เนี่ยมันน่าจะขาดตรงนี้แหละ นะ มันมีรอยอยู่ที่เดียวนะครับตัวเม็ดมันไม่น่าเสีย จากนั้นทำการขูดนะครับ เพื่อเชื่อมต่อนะครับ มันขาดจริงๆนะฮะ จากนั้นก็เอาไลตะกั่วนะครับ บัดกรีลงไปแบบนี้ อย่าให้โดนกันนะครับเพราะว่าบาร์แต่ละบาร์มัน ขั้วมันต่างกันนะครับ จากนั้นก็ลองเปิดดู ก็ติดครบนะครับจบ แต่ละแผงมันไม่เหมือนกันนะครับอาการ ต้องคอยดูว่ามันคืออะไรยังไง ประมาณนี้แหละ นี่ก็ประกอบกับเหมือนเดิมนะครับทาซิลิโคน ก็วางแผ่นลงไปเรียบร้อยครับใช้งานได้ติดหมดขอบคุณครับ